สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการ Exclusive Health Talk รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสาระความรู้ด้านสุขภาพ ท่านผู้ชมครับ ปัจจุบันคนไทยป่วยเป็นโรคไตมากขึ้น ซึ่งสาเหตุสำคัญนั้นมาจากพฤติกรรมการบริโภค วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักวิธีป้องกันโรคไต ลดเค็ม ลดโซเดียม เลี่ยงโรคไต เชิญรับชมได้เลยครับ พฤติกรรมการรับประทานอาหารของคนไทย ที่นิยมรสจัด โดยเฉพาะรสเค็ม ซึ่งมีโซเดียมมากเกินความจำเป็นของร่างกาย ทำให้เกิดการคั่งของเกลือและน้ำในร่างกาย เช่น แขนขา หัวใจ ปอด เกิดอาการแขนขาบวม เหนื่อยง่าย แน่นหน้าอก นอนราบไม่ได้ ทำให้เกิดความดันโลหิตสูง และเกิดผลเสียต่อไต ทำให้ไตทำงานหนักขึ้น เพราะไตต้องกรองโซเดียมและน้ำส่วนเกินของร่างกาย ผลที่ตามมาคือ เกิดความดันในหน่วยไตสูงขึ้น ส่งผลให้ไตเสื่อมเร็วขึ้น อาหารที่มีโซเดียมสูง ได้แก่ อาหารแปรรูปหรือการถนอมอาหาร อาหารหมักดอง อาหารตากแห้ง เช่นเนื้อเค็ม ปลาเค็ม ผักดอง ผลไม้ดอง อาหารกระป๋อง เช่น ปลากระป๋อง ผลไม้กระป๋อง เครื่องปรุงรสชนิดต่างๆ เช่น เกลือ น้ำปลา ซอสปรุงรส ผงชูรส อาหารกึ่งสำเร็จรูป เช่น บะหมี่ โจ๊ก ข้าวต้ม รวมถึงซุปต่างๆ ทั้งชนิดก้อนและชนิดซอง ขนมต่างๆ ที่มีการเติมผงฟู เช่น เค้ก คุกกี้ แพนเค้ก ขนมปัง น้ำผลไม้บรรจุกล่องต่างๆ หากต้องการดื่มน้ำผลไม้ ควรดื่มน้ำผลไม้คั้นสดจะดีกว่า การลดปริมาณโซเดียม สามารถทำได้โดยลดการใช้เกลือในการปรุงอาหาร ไม่ใช้ผงชูรส หากจำเป็นต้องใช้เครื่องปรุงที่มีโซเดียม ควรใช้ในปริมาณที่น้อย ตรวจดูปริมาณโซเดียมต่อหน่วยบริโภค บนฉลากของอาหารสำเร็จรูป เพื่อจะได้ทราบถึงปริมาณโซเดียมต่อหน่วยบริโภค และปริมาณโซเดียมที่ควรได้รับต่อวันอย่างถูกต้อง คือไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน หลีกเลี่ยงอาหารประเภทดองเค็ม และอาหารแปรรูป เช่น ไส้กรอก กุนเชียง หมูยอ น้ำซุปต่างๆ เช่น ก๋วยเตี๋ยว มักมีปริมาณโซเดียมสูง ควรรับประทานแต่น้อย หรือเทน้ำซุปออกบางส่วน แล้วเติมน้ำเพื่อเจือจางลง หรือรับประทานก๋วยเตี๋ยวแห้ง ท่านผู้ชมครับ อาหารเค็มและอาหารที่มีโซเดียมสูง ถือเป็นภัยเงียบที่อันตรายต่อสุขภาพ ความเคยชินในอาหารรสเค็มจากของคนไทยทำให้ปรับเปลี่ยนได้ยาก แต่ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไม่ได้ เมื่อเราหลีกเลี่ยงอาหารโซเดียมสูงได้อย่างต่อเนื่อง เราก็จะลดละอาหารรสเค็มได้เอง เราจึงควรสร้างพฤติกรรมการกินใหม่ รวมทั้งออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ห่างไกลโรคไตและมีสุขภาพที่ดี พบกับรายการ Exclusive Health Talk ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ